กันน่าทานมากเลยมารูชุ Maru Cha Maru Cha ฮะ นี่ฮะเราจะให้ดูนะคะ นี่บรรยากาศน่านั่งมากใครจะมานั่งแบบ Open Air หรือจะ Take Away ตรงข้ามโรงพยาบาลลำปางเดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมนะฮะเลี้ยวซ้ายไปประมาณหนึ่งกิโลฮะ นะฮะหนึ่งกิโลจะเดินดื่มด่ำกับความสุขความเย็นชื่นใจของเนี่ยฮะชานมไข่มุก อืมอร่อยมาก อืม อืม อืมอืมไข่มุกแบบว่า ไข่มุกแท้สุกพอดีทุกคน นี่เมนูค่ะทุกคน นี่มีเฉาก๊วยนมสดด้วยนะ เลิศมาก อืมชื่นใจทุกคน เดี๋ยวเราไปเลยค่ะทุกคนนี่ มีทั้งโซดงโซดาแบบ หลายอย่างมากเราเดินไปกินที่โรงแรมด้วยทุกคนจ้าจะได้ไม่เดินมาหลายรอบ นี่นะฮะ บรรยากาศเห็นไหมสะดวกสบาย นะฮะด้านหน้าทุกคน นี่ฮะทุกคนจ้า นี่ฮะเราเดินออกมาแล้วนะฮะทุกคนเราก็จะเดินไปโรงแรมจะได้ชมเมืองไปด้วยนะฮะนี่ฮะ จริงๆตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าแถวประตูชัยจะมีโรงหนังแบบว่าเป็น stand alone เป็นโรงหนังที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เป็นตามห้างอ่ะทุกคนเป็นโรงหนังโดดเดี่ยวอ่ะหลังเดียวๆเด่นๆเหมือนโรงแรมตำนานที่แบบโบราณแต่ว่ามีความเป็นเรื่องราวเก่าแก่แต่ว่าอยู่ได้ยาวนานอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยเดินออกมาก็จะเจอกล้วยทงกล้วยทอดร้านร้อยเวียงอันนี้ก็ขายข้าวแกงฮะ ร้านร้อยวงร้อยเวียงนะฮะ ขายข้าวราดทุกคนแล้วก็บรรยากาศก็น่านั่งอีกแบบหนึ่งนะฮะทุกคน นะคะ แต่ถ้าเกิดแนวแบบว่า คาเฟ่ take away ได้ ก็ต้องที่ไหนฮะ อืม Maru Cha นี่ฮะเดินไปเรื่อยๆชมบรรยากาศทุกคน นะฮะ สบายสบาย อย่างที่บอกถ้าเกิดเราเดินตรงไปใช่ไหมเราก็จะเจอค่ายสุรศักดิ์ ใช่ไหมฮะเราก็เดินไปก็จะเป็นบ้านเอ่อป่องนักซึ่งเป็นบ้านที่แบบมีมีหน้าต่างเยอะเป็นร้อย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 หน้าหน้าต่างก็เรียกว่าป่องป่องก็คือหน้าต่างนักก็คือแปลว่ามากมาย นะฮะเคยยาย่าก็เคยมาถ่ายละครเรื่อง หนึ่งในซวงกับเจมส์จิ ในนั้นเลยฮะที่ห้องบรรทมห้อง เอ่อเสวยพระกยาหารในสมัยรัชกาลที่เก้าอ่ะนะฮะกับรัชกาลที่เจ็ดเคยเสด็จ เอ่อประทับ นะฮะรัชกาลที่เจ็ดเคยประทับที่นี่ที่บ้านป่องนักเนี่ยใกล้กับจริงๆใกล้กับณบ้านแม่โรงแรมณบ้านแม่เดินถึงกันเลยตรงแถวค่ายสุรศักดิ์นะฮะ เจมส์จิกับยาย่าแล้วก็เรื่องเอ่อเทพบุตรจุฑาเทพ ก็มาถ่ายนะฮะช่องสามจะมาถ่ายสองเรื่องละ รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยมาเอ่อประทับที่นั่นหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะ ก็เลยเป็นสถานที่ที่สองพระมหากษัตริย์ ที่มาค้างคืออีกอีกท่านหนึ่งก็คือรัชกาลที่เก้าฮะ อันนี้คือกรมเรือนจำของจังหวัดนะฮะ รัชกาลที่เก้าเคยมาเสด็จแค่คืนเดียว นะฮะก็เป็นที่แห่งประวัติศาสตร์ได้สวยมากนะฮะบ้านป่องนักฉะนั้นเนี่ยบ้านป่องนักก็มาจากเนี่ยฮะ มา ในใจกลางเมืองประตูชัย ตรงร้าน Maru Cha เนี่ยไม่ไกลฮะทุกคนแวะมาได้ฉะนั้นเวลาเรามาลำปางอ่ะเราก็หา location ไปว่าบ้านข้าวซอยอยู่ตรงไหน นะฮะจากบ้านข้าวซอยก็เดินข้ามแม่น้ำวังไปก็เจอแล้ววัดพระแก้วดอนเต้าแล้วก็ทะลุไปทางนู้นนะทุกคนสะพานรัษฎาภิเษกเลย ก็เป็นวงกลมมาเจอบรรจบที่โรงพยาบาลลำปางประตูชัยก็แวะกิน Maru Cha ทุกคน นะ แต่ข้าวซอยร้านนั้นอร่อยจริงค่ะชื่อว่าบ้านข้าวซอยนะฮะร้าน ปักหมุดไปได้เลยทุกคน อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งค่ะ ก็อร่อยแซ่บนะฮะทุกคน ขวามือเนี่ยอยู่ตรงข้ามยังอยู่ตรงคนละฝั่งกับ Maru Cha ค่ะทุกคน นะชื่นใจมากเลยชาเขาว่าหอมชื่นใจเข้มข้นแล้วก็ <coughs> โทษแล้วก็ความเป็นไข่มุกอ่ะมันสุกพอดีนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเครื่องจะร้อนนะฮะอุณหภูมิสูงเดี๋ยวมันจะตัดอีกทุกคนฉะนั้นช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะแต่อย่าลืมนะจ๊ะช่วยกันติดตามได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนติดตามเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วโฆษณาเข้ารวมๆแล้วเนี่ยสามสี่สิบตัวต้องขอบคุณโฆษณาด้วยที่ทำให้ YouTube ร่ำรวยเพราะว่าช่องของพวกเรานั้นอีกวันหนึ่งถ้าเกิดช่องเราประสบความสำเร็จแต่ทุกคนเราจงภูมิใจว่าช่องของเรามีแต่ของอร่อยมีแต่ของแซ่บแล้วก็ มีน้ำใจไมตรี นะฮะโรงแรมดีเราก็บอกว่าไปพักที่ไหนบริการดีที่สำคัญมากเลยนะฮะบริการดีแล้วก็ อาหารที่ไหนอร่อย แซ่บจริง นะแซ่บมากเราก็บอกต่อบ่อยๆนะฮะ อะไรที่ดีเราก็ไม่เก็บเอาไว้ฮะจะต้องได้ on air ท่านใครอย่าสงสัยนะว่าทำไมเอ๊ะทำไมบางร้านไม่ได้ไม่เห็นไปถ่ายมันลงอะไรเงี้ยก็เพราะว่าอะไร มันต้องมีอะไรบางอย่างถึงได้อดลงช่องเราไง ใช่ไหมฮะอืม โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินละเดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงโรงแรม Siri hotel แล้วจ้า